ติดตามข่าวสารกันต่อครับผมคุณผู้ชมครับไปเบิงบรรยากาศการมอบบ้านนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ซึ่งที่จังหวัดมุกดาหารครับได้มีการมอบบ้านในโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการครับ นายวรยานบุญราชครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยนางอัญชลีกาลมาพิจิตรครับนายกเหล่ากาชาดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันมอบบ้านโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ให้กับนายปานว่างค่ำอยู่บ้านเลขที่ 90 บ้านก้านเหลืองดงหมู่ที่ 4 ตำบลหนองแคนอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โครงการดังกล่าวนี้นะครับทางจังหวัดมุกดาหาร จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ให้ผู้ที่มีรายได้น้อย ให้ผู้พิการ ผู้สูงอายุหลังละ 40,000 บาท ซึ่งก็จะซอยให้กลุ่มเป้าหมายที่มีที่อยู่อาศัยได้มีที่อยู่ที่มั่นคง ปลอดภัย รวมไปถึงยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกนำครับ